สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ มุมความสุข พามาชมอีกหนึ่งมุมของบ้านเรานะคะ มุมนี้สวยเหมือนกันนะคะ สวยมากค่ะ เราจัดแบบง่ายๆ เอาต้น สับปะรดสีนะคะ อันนี้สับปะรดสี มาใส่ในกระถาง ให้น้องกระต่ายนะคะ แล้วก็น้องเป็ด น้องกระต่ายกับน้องเป็ดค่ะ เฝ้าสวนมุมนี้นะคะ นี่ค่ะน้องเป็ด อันนี้สับปะรดสีเหมือนกันนะ แต่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง สายพันธุ์นี้ดอกเขาจะ นี่ค่ะกำลังออกดอก สับปะรดสีเนี่ยเขาเลี้ยงง่าย ไม่ค่อยตาย เพราะว่าเขาจะมีท่อน้ำอยู่สองท่อนะคะ ที่เขาหาอาหาร คือตรงกลางเนี่ยค่ะ จะเป็นน้ำที่เขาไปเลี้ยงลำต้นได้ แล้วก็เขาจะกินน้ำจากราก ซึ่ง ซึ่งเราไม่ต้องใช้ดินนะคะ เราใช้มะพร้าวสับอย่างเดียว มะพร้าวสับเขาก็อยู่ได้ค่ะ เราจะไปต่างจังหวัดหลายๆวัน เขาก็อยู่ได้นะคะ ไม่ต้องรดน้ำ เพียงแต่น้ำใน ในแท้ง แท้งที่สองของเขาเนี่ยค่ะ ถ้าแท้งที่สองของเขามี เขาก็จะอยู่ได้นานเลย ไม่ตายง่าย นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้องกระต่าย ไอ้น้อง น้องหมู น้องหมูนะคะ น้องหมู มาดูแลสับปะรดสี อันนี้ก็คือสับปะรดสีเหมือนกันค่ะ อันนี้จำได้ก็คือพันนีโอนะคะ พันนีโอ เอามาตั้งมุมเป็นอยู่เพื่อนกันนะคะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็จะมีน้องเป็ด <laughs> น้องเป็ดก็น่ารัก จัดสวนแบบง่ายๆ สไตล์เรานะคะ ง่ายๆแบบสไตล์เรา แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นเตยทองนะคะ นี่เป็นเตยทอง เตยทองเขาก็เป็นต้นที่ทน ทนแดดได้นะคะ ทนแดดทนฝน ความอดทนสูงมาก อันนี้หัวใจราหูนะคะ เพื่อนๆ หัวใจราหูหรือต้นไม้สีชมพู และนี่ก็กล้วยไม้เรา ออกดอกเต็มเกือบทุกช่อแล้วนะคะ อันนี้เหลืออีกหนึ่งช่อยังไม่ออกดอก อันนี้ก็กำลังออกดอกนะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เช้านี้กับดอกไม้ที่บานเต็มเต็มเต็มต้นแบบนี้เลยนะคะ สวยงามค่ะ ช่องมุมความสุขนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามด้วยนะคะ นี่อีกช่อหนึ่ง ช่อช่อนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่กำลังบานนะคะ กำลังบาน สีเขาก็สวยนะคะ ดูเพื่อนๆดูนะคะ จะให้ชมดอกใหญ่ ซึ่งเขายังบาน บานไม่ครบ นี่ นี่เลย โอ้ยสวยมากค่ะเพื่อน สวยจริงๆค่ะ ดอกใหญ่มากๆเลย อันนี้ก็ขาวแล้วก็แซมด้วยม่วงนะคะเพื่อนๆ ขาวแซมม่วง อันนี้ก็สวย กำลังออกดอก อันนี้ขาวแซมม่วงตรงกลาง ค่ะ สวยจริงๆค่ะ อันนี้สีแปลกมาก <laughs> ชอบเธอ ชอบเธอมากๆ เธอน่ารักมาก อือฮึ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามคลิป ช่องมุมความสุข ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ